ได้จริงๆเอาละค่ะนะคะวันนี้พี่กิกก็จะมาเป็นนะคะเพราะเราใส่ใจจากฮีรูดอย
ค่ะ
และมีน้องๆตรงนี้ที่จะมาขอถ่ายรูปคู่กับพี่กิกไม่ได้พูดเฉยๆเพราะเราจะมาจากจริงๆเล็กๆไม่ใจบอกเราไม่เชื่อเป็นยังไงโสนะอ่ะหน่วยกล้าตายใครจะเป็นเบอร์แรกที่จะโพสท่าคู่กับ ท่านผอคะ ไม่ได้แบบนี้สิ ลองดูสิอ่ะหนึ่งสองสาม ขอจับมือ ทุกคนที่กลับเข้าไปนั่งที่กันตื่นเต้นไม่รู้แหละอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเออนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม action
เออ โอ้โหมีความแอคอาร์ตแหมแอคอาร์ตน่าดูอ่ะหนึ่งสองสามสุดท้ายค่ะ
อ่ะสุดท้ายของเรา หนึ่งสองสาม action
นี่
ไม่เพียงแต่น้องๆกรี๊ด
คือจะบอกว่า ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ โอ้โห เล่นเอาสื่อมวลชนกดชัตเตอร์กันไม่ทันไปเลยนะคะ เอาละค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว ค่ะ สำหรับอาจารย์ของเราท่านนี้ จะให้โพสท่าแค่คำถาม โอ้โหน่ารักที่สุดเลยยกมือก่อนเออนะ เรารู้ว่าทุกคนรักพี่กิกใช่หรือไม่ใช่ ชอบเขาใช่หรือไม่ใช่ แต่เดี๋ยวพี่ก็จะมีแวบหนึ่งให้เราได้ติดตามอยู่ขึ้นค่ะ โอเคปรบมือดังๆให้กับคนให้ดังที่สุด
ค่ะเรียนคณะอะไรอะคะพี่กิ๊ก
เอ่อเรียนคณะบริหารธุรกิจ
อืม
สาขาผมผมนี่จบสอง major ครับ
ค่ะ
จะเป็น major marketing แล้วก็อีก major หนึ่งเป็นช่วงมัธยมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษเลย
ค่ะ
แต่ว่า
ยกมือแล้วใครไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษบ้างเอ่ยอ่ะ มีพวกแล้วพี่กิ๊กมีพวกแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนแรก
เพราะฉะนั้นฟัง
ตอนที่เรียนเนี่ย รู้สึกว่ามันยากไง มันยากเลยที่ผมที่จะตัดสินใจเรียนพี่เอกอะ
ค่ะ
คือเข้าไปก็แบบ งงๆอะครับคือเหมือนว่า ตอนช่วงเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของการเรียนมากเพราะว่าเป็นช่วงที่
ไปนิดนึงได้ไหมเอาตอนช่วงวัยๆเท่าน้องๆนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะน้องๆวันนี้อายุเท่าไหร่ลูกไหนใครอายุน้อยที่สุดนะ โอ้โหนี่พูดเยอะนะเนี่ยตัวเองโอ้นะโอ้
จะเป็น จะเป็นคนแบบว่าไม่ค่อนข้างไม่ค่อยสนใจเรียนเท่าไหร่
นะคะ
จะเล่นกีฬาอย่างเดียวเตะฟุตบอลอย่างเดียวอย่างเงี้ยอยากจะให้น้องๆเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆช่วงม สี่ ม ห้า ม หกเนี่ย พยายามที่จะ เอ่อ ตั้งใจอ่านหนังสือว่าไม่เล่นเลย
น้องมหก
อ่านหนังสืออย่างเดียว
น้องมหกยกมือขึ้น ฟังพี่กิตดีๆนะอ่ะมหกต้องเตรียมตัว
อย่างที่ดีกว่าแต่เรียนพิเศษคือเพิ่มเติมสำหรับใครที่อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมมากกว่าก็คือสำคัญในห้องเรียนด้วยนอกห้องเรียนก็สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนไหนที่อยาก
เข้าใจใช่ไหมคะ เอาทั้งนะ เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบอ่ะหนึ่งสองสามเออ เออ เขาจะมาแล้ว เอาล่ะ ไม่ใช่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 
อยากทราบว่าพี่กิจทำงานเยอะอย่างเงี้ยค่ะพี่กิจดูแลตัวเองยังไง
นี่เนี่ย ผมค่อนข้างที่พักผ่อนไม่เพียงพอแบบอย่างวันนี้มาไม่สบายแล้วเพราะว่าผู้หญิงผมเนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
คือไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ
คืออะไรอ่ะไม่
รางวัลจากพี่กิตเลยนะคะอ่ะไป นั่งตรงยังไม่ได้นับเลยสเปคสาวใช่ไหม เชื่อหนูหรือยังคะพี่ๆคะว่าเมื่อกี้ที่เขาหันไปตอนที่พี่กิตบอกว่าแบบต้องออกกำลังกายแล้วก็ต้องดู
มีใครน่ารักบ้างไหมแถวเนี้ย ก็จะเป็นคนชอบผู้หญิงน่ารักแล้วก็เป็นคนที่
ชอบผู้หญิง
ค่อนข้างที่จะเอ่อมั่นใจตัวเองเป็นคนกล้าแสดงออก
คุณคะ คุณใส่มานี่เหมือนพวกเขากำลังมีกระดาษคนละใบแล้วติ๊กว่าใช่หรือไม่ใช่กันเลยอะโอ้โหขนาดนั้นเลยนะคะ
นะ
โอเคไหมคะ
ก็อยากให้น้องๆได้เรียนใน มหาวิทยาลัยที่ต้องการเรียนคณะที่ชอบและอยากให้น้องๆดูแลตัวเองดีๆเดี๋ยวจะอ่านหนังสือไม่ไหว แล้วผมก็อยากจะฝากผลงานด้วยดีกว่า
ค่ะ
ก็หลังจากละครรักปาฏิหาริย์จบไปแล้วนะครับก็
ค่ะ
ฝากละครเรื่องขุนศึก เป็นละครฟอร์มยักษ์ของช่องสามที่ตัวเองชอบหรือจะเป็นพวกในเรื่องของเล่นดนตรีที่มีประโยชน์มากกว่าอะไรเงี้ย
สี่คัมภีร์ทำได้ใช่ไม่ใช่เอาละสัญญาว่าเราจะเป็นเราจะเป็นคนดีของโรงเรียนของเรายกมือขึ้นค่ะ โอเคค่ะขอบคุณส่งเลยส่งแล้วโอ้โอ้น้อยอ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามน้อยนะออกค่ะน้อยออกไปนะคะ
อ่ะฝั่งส้มครบแล้วค่ะอาจารย์
สามสี่ห้าหกค่ะคนหนึ่งเจ็ดอ่ะอีกหนึ่งรอบหนึ่งสองสาม
นั้นดูยาก
ชึบ
ช่วยกันนับ
มีสามเวอร์ชันนะคะเวอร์ชันแรกสิบสี่ยิ้มหวานแล้วค้างไว้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะสาม
สิบสี่ ยิ้มค้างไว้อ่ะเวอร์ชันที่สองนะคะคือขอนะคะแบบว่าเยี่ยมมากยื่นมือออกมาว่าเยี่ยมมากนะคะเยี่ยมนะคะแล้วค้างไว้อ่ะหนึ่
ค่ะ ค่ะ สองยังไงคะ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อ่ะ ช่วยกันนับ หนึ่
ง
งสองสาม
เยี่ยมมากค่ะค้างไว้ค่ะเออนั่นนั่นนั่น
มากค่ะ
เออ มีข้างหลังนี่ไงล่ะนี่ไงคนนี้อ่ะ
หาคู่ไม่ครบ
สองสามอ่ะหัวใจ
สาม ซาลาเฮโย
เออ
และและ วิธีในการ ที่จะดำเนินชีวิตที่จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้องเกรด น้องกิกน้องกิก ซึ่ง แนะนำ พวกเราตั้งใจฟัง ดีกว่าฟังครูพูดอีก ก็จะยกตัวอย่างให้เห็นว่าที่เขาประสบความสำเร็จ เขาปฏิบัติ ตนในเรื่องของด้านการเรียน ด้านของสุขภาพเขาประพฤติปฏิบัติอย่างไร ขอให้ตัวอย่างเหล่านี้ ทางบริษัทอีกครั้งหนึ่งคณะทีมงานอีกครั้งหนึ่งและขอขอบคุณคณะคุณครูทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายแนะแนว ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ดังอีกครั้งครับ เมื่อตอนผอ.อายุเท่านี้ ก็อย่างนี้แหละ
นะคะขอขอบพระคุณนะคะท่านผอโอ้โหวาจาเด็ดจริงๆแต่ว่าตอนนี้ค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทาง
ก็หลังจากเรากำลังจะจบกิจกรรมนะคะ ก็พี่พี่แล้วก็ทีมงานรู้สึกดีใจมากเลยที่เห็นน้องๆทุกคนนะคะ มีความสุขนะ แล้วก็ว่านะคะ คือทางบริษัทเองฮีรูดอยเองเนี่ยก็หวังว่ากิจกรรมดีๆเนี้ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็ม
วิ่งค่ะแปดเร็วเร็วเจ็ด อ่ะเราดูว่าลูกหนูอยู่ที่ใครนะ หกค่ะมาดูลูกดูดูดูอ่ะหยิบไปเลยหยิบไปเลยค่ะหยิบไปเลยค่ะ โอ้ใช่ป่ะคะ มีสาวๆอีกหนึ่งรูปใช่ของหนูหรือเปล่าคะ เอาล่ะกลับไปได้นะคะ
ยังเหลืออีกหนึ่งใบอยู่ที่ส้มค่ะ
ให้เป็นความรู้สึกที่ดีๆแบบนี้ถ้าคิดเห็นเหมือนอาจารย์และเกิดความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันปรบมือให้ดังที่สุดให้กับตัวเองด้วย เชื่อเหลือเกินว่าภาพแบบนี้ที่เกิดขึ้นเพราะพวกเรามีแม่พิมพ์พ่อพิมพ์และที่แน่นอนที่สุดเราคงมาเจอกันแบบนี้ไม่ได้ถ้าเราไม่มีผู้ใหญ่ใจดีแบบฮีรูดอยให้พี่ต้อมพี่นุ่มด้วยนะคะและพี่บีที่มาจากฮีรูดอยพวกเราจะถ่ายใครจะถ่ายภาพไปยืนข้างๆไม่เป็นไรแต่ใครที่จะให้เซ็นเข้าแถวนะคะเราจะรีบให้น้องๆได้ได้พร้อมกันทุกคนถ้าพร้อมแล้วค่ะ
ให้เป็นระเบียบแล้วกัน ค่ะ ค่ะ มาที่ส้ม
เชิญแถวพี่ส้มและแถวอาจารย์ค่ะมานี่ค่ะมาทางด้านนี้ค่ะอ่าโอเคนะคะมาทางด้านนี้นะคะอ่ะหนึ่งสองสามอ่าโอเคค่ะ โอเคค่ะมาค่ะหนึ่งสองใครถ่ายรูปเสร็จแล้วออกเลยนะคะออกเลยนะคะออกเลยค่ะ หนึ่งสองถ่ายภาพค่ะ หนึ่งสอง เข้าแถวก่อนนะคะอย่าดันเข้ามาไม่ดันเข้ามาดันแล้วพี่กิจกลับเลยนะอ่ะ อ่าโอเคนะคะอ่ะด้านนี้ค่ะพี่กิจคะด้านนี้หนึ่ง
โอ้ยคะแนนเยอะมาก
จริงๆให้เป็นหนึ่งลูกเดี๋ยวส่งให้อาจารย์ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาอย่างนี้ลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าร้อยกล้องฟังดีๆถ้าร้อยกล้องไว้รูปเราจะไม่ได้เอาอย่างนี้นะคะ อ่ะตอนนี้อยู่ใส่นะหนึ่ง ใหญ่สอง